ลุงพลมา
ค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่องยาหนิงนะคะ วันนี้คุณตาชาญหล่อ แล้วคุณตาชาญจะมาทำหล่อ
ตาจะมา ตาจะมาเอ่อเซ็ตทรงผมใหม่
ตั้งให้หน่อย
แต่ว่าทรงผม ทรงผมของตาน่ะ มันต้องใช้หุ่นใส่ทรงมันถึงจะตัดได้
ได้เนาะ
ถ้าไม่ใช้หุ่น ตะมาทำให้ก็จะไม่ได้ ก็เลยวานตามานั่งเป็นหุ่นให้นะคะ เดี๋ยวตั้งกล้องไว้ที่นี่ เออเดี๋ยวจะแต่งทรงผมให้ตา
อืม โอเค ตาจะทำหล่อนะวันนี้
มันหนาไปตาบอก
หล่อทำหล่อให้ใครจำไม่ได้เลย
เคยทำให้ตารอบนึงแล้ว ตาบอกมันหนาไป
เหรอ
จ้ะก็เลยต้องทำให้ใหม่
อ๋ออ้าวทำให้ใหม่
โทษค่ะจ้ะ
ตาเขาจะสั่งสั่งวิกมาใส่อยู่เขาจะเอาวิกผม แบบ ผม ผม
เอาแบบลองทรงเอาแบบให้มันบางๆซะหน่อย
เดี๋ยวจะใส่ ซื้อวิกผมมาใส่เหมือนตาอยู่
ผมไม่บาง
อืม
โทษด้วยตา
ๆเอาเลยครับเอาเลย
มันหนาตรงไหนตา
ข้างๆอะไรข้างๆ
ตรงนี้แหละตรงข้างนี่แหละก็จะดูอยู่
อืม อืม
ใช่ ตรงข้างนี่แหละ โอ้มาแล้วทัพภู
พอแล้วเนาะมันก็ได้ ก็ดี ก็ผมหล่อ
ช่างทำผมก็คือหนูนานะคะ
มาน้องแมงมา ผมหล่อตา
ตาวันนี้จะหล่อแล้วนะฮะ เอฟ ซี
หล่อทุกวันค่ะตาชาญ
หล่อ หล่อทุกวันเนาะ
เสื้อนี่ก็สวยทุกวันเลย
ใช่ ใกล้สงกรานต์แล้วเนาะ
วันนี้ใส่เสื้อ
ไม่หล่อลูกหลานมา
ลายมะพร้าว
ลดลดน้ำดำหัว
อืม
ทะเล
เนาะ
อ่า
อ่า
เรามาเล่นสงกรานต์กันตรงนี้เนาะ
อ่าเล่นด้วยแล้วเขาให้เล่นด้วยนะ
นี่ เอาไม่เล่น <laughs> ใครจะให้ไม่ให้เล่น เออแล้วก็มาทำน้ำหอม
เราก็มาเหมือนจะเล่นใช่ไหม
รดกันตรงนี้เลย อ่าเอามาหนูนายจะจับให้
เรามาเหมือนจะเล่นเดี๋ยวหนูค่อยตั้งไว้ก็ได้ยะหนิงตั้งได้เยอะ
อืม
เราก็มาทำเหมือนจะเล่นใช่ไหม
อืมถ้ามันจะเล่น
ใช่ ทำ
แต่เราไม่ได้เล่นเนาะ
อ่าฮะ
ไม่ว่าไม่ได้แล้วเราร้อนเราอยากเล่นเราก็เล่นแล้ว
แต่ไม่ร้อนนะแม่ตอนกลางวันนะฮะ
อ่า
เริ่มไงเราว่างๆคอยไป
ยะหนิง
อะไร
ทำให้
ยะหนิง
อะไร
ก้อยนึ่งผักหวานที่อัน นั้นถ้ามันเป็นตะกินก็กินด้วยกัน
โอ้จ้ายาย
เออล้างแล้วก็นึ่งที่หนูนาเอาให้
กินเลยยาย
เหรอ
จ้าถ้าไม่ใช่ส้มตำค่อยบ่อยาก ถ้าส้มตำค่อยแน่ใครแน่เขาจะไปกิน
ส้มตำเรามีมะเขืออยู่บ่นี่
ดูสินี่มะเขือน่ะ
เออเยอะแยะ
เหลืองเยอะแยะเลย
เออมะละกอ
ไปขอกับลุงเด้
มะละกอ
ก็นั่นน่ะ
อเนาะ
ก็มี
อ่า
ค่อยจะสับ
เออ
อ่า
ค่อยจะไปตำ
ครับ
ค่อยเดี๋ยวบ่กล้าไปเอา
อะไรเอาอะไร
นะกอ
มะละกอเอาเลย
นี่เด้นี่
เหรอ
อ่า
อืม
นี่เอาเสียม
อุ้ยหน่วยเล็กแท้
เอาเล็กก็เป็นไร
เอาหลายๆลูก
เออ
เอาหลายๆลูกโอ้โ
เอาหลายๆลูก
ใช่
ห
นี่ดิเอาดิเอาอะไรไปสาเสียบ เอาอะไรไปแม่นเอา
นี่นะตาก็เริ่มแล้วนะฮะพี่นุนา
เดี๋ยวจะตำแล้วก็ยกมาเนาะ
ใช่ตำแล้วก็ยกมากิน
คุณช่างเริ่มแล้วนะฮะ
ค่อยไม่ตำเด้อเจ้าเด้อตำ
จ้า
เดี๋ยวทีเล็กทีน้อยนะเอฟ
เพราะว่าค่อยตำไม่อร่อย
ซี
จ้า
แต่เจ้าอย่าเอาส้มหลายค่อย
นะครับ
หนูนาตำก็ส้มส้ม
เอาก็เราชอบส้มเนาะหนูนาเนาะ
ส้มมากเลย
อ่าก็ชอบมากแล้วก็ชอบส้ม
ส้มมากๆเลยเคยกินข้าวตำ
อืม
เย็ดที่จะใส่วิกไลฟ์สด
โทษเด้อตา
เอาเลยครับเอาเลยครับตามสบาย
เออเดี๋ยวนี้แหละ ถูกต้อง
หนาเกิน
มันเหมือนคนผมดกเกินไปเหรอจ๊ะ
อ่า
ไปดีกว่า
วันนี้
ยา
มาลืมมาโทรศัพท์มา
ซอย ฮะ
ลืมมาโทรศัพท์มา
ฮะ
โทรศัพท์ที่มีไลน์นะไม่ได้เอามาเลย
อืม
ลืมชาร์จแบตอยู่ที่บ้านแล้วลืมเลย ใครไลน์ใครโทรมาไม่รู้ล่ะวันนี้ ขี้เกียจกลับไปเอา ตาชาญก็ทำรูปหล่อนะคะ
นะฮะค่อยๆซอยออกแล้วนะฮะ
เปลี่ยนทรงผมตอนนี้
ซอยบางๆนะครับ
อืม
อืม
เดี๋ยวก็เป็นหนุ่มขึ้นมา
<laughs> จะหล่อกว่าเก่าแล้วทีนี้
อืม
เก่าๆนะฮะ
เริ่มหล่อกว่าเดิมแล้ว
อืม
โอ้ยขนาดนี้ก็ยังมีสาวๆมาจีบเยอะแล้ว
อ๋อ
<laughs> เจ้าผู้อ๋อ
อ่า
แซวตาเล่น
โอ
อื้มเจอกันเล่น
ถ้าผู้อ๋อ
อ๋อสาวตาเยอะนะ
อ่า แซวตาเล่นถ้าผู้อ๋อเลย
โอ้ ยิ่งซอยผมยิ่งเยอะกว่าเดิมอีก
ถ้าผู้อิจฉาถ้าผู้บอกว่า
อืม
ใช่
อ๋อเลยตา
อืม
ยิ่งซอยผม
ตามมีกี่คนเนี่ย
<laughs> โอ้ยแซวตาเล่น
ยิ่งเยอะกว่าเดิมอีก
อ่า
อ่า
แดดเริ่มมาไล่แล้ว
ขนาดนี้ผู้สาวหลายแล้วเขายังบอกอยู่ว่าแซวเล่นแซวเล่น
นั่น
นี่ยายมีดเนี่ย
เอาแล้วตาเสริมหล่ออีกแล้ว
อืม
หล่อผู้ผู้ชายไม่หยุดหล่อ
ลอกอยู่ตัวนี้ก็ได้นี่มีดเอาให้หน่อย
ว่าตา คอนเซ็ปต์ผู้ชายไม่หยุดหล่อใช่ไหม
อืม
เอาให้หน่อย มีดด้ามดำๆน่ะ
นะนี่เหรอ
เออ
คอนเซ็ปต์ผู้ชายไม่หยุดหล่อนะ
เอาให้ป้าคำใสหน่อย อ่ะลอกอยู่ตรงนี้ก็ได้
ไม่ก็จะไปสับอยู่บ้าน
เอาไปสับอยู่นู่นก็ได้มีดค่อยมันเข้า
อืมเดี๋ยว เดี๋ยวเขาจะเอามาให้
มีดค่อยมันเข้าค่ะเด้อ
อืมเดี๋ยวเอามากอันนี้กัน
ครับ
เดี๋ยวค่อยตำแซ่บไม่แซ่บก็ช่างนะ
เออเออใช่เจ้าตำมาเลย
นะฮะ
เออ
แต่อย่าให้
เดี๋ยวอีกสักไม่นานนะฮะตาก็
<coughs> ให้มันเปรี้ยวๆหน่อยนะเด้อ
เสริมหล่อได้นะครับบางที
เออ
นะครับ ก็ซอยบางๆออกนะฮะ
กระลิ่งลงไปได้ <laughs> โอ้ยนี่ ซอยบางๆ โอ้ยไลฟ์สดนะ เอฟ ซี จะจำได้หรือเปล่าเนาะ เอ๊ะเข้าช่องผิดหรือเปล่าเนาะ
อื ม
<laughs>
เดี๋ยวตาตกใจ
เออเดี๋ยวจะบอกว่าเข้าช่องผิดไหมเนาะ
ซอยด้านหน้านะฮะ อ่าครับ
มันก็เหมือนของจริงเลยผมนี่
อืมเงาเงาเนาะตาเนาะ
อืมมันดำเรื่องเหมือน
มันดำมันเงา
มันดำเหมือนของจริงเลย
มันเงามันดำมันเงา
ใครซื้อมาให้ตา
เอฟ ซี
โอ
เอฟ ซี ซื้อมาให้
้
เอฟซีส่งมาให้แต่สีทองมันไม่ชอบ
นะฮะ อ่า
เออ สุดยอดเลย
อืมชอบสีนี้
ชอบสีดำเนาะ
มันก็เหมือนของจริง
อืม
ก็เลยชอบ
ครับสวัสดีครับผม ที ซี Channel นะครับวันนี้มาดู
อ่า
คุณตาชานเสริมหล่อนะครับ ตัดผมวิกนะครับ ไม่ใช่ตัดผมของคุณตานะครับ
อืม
ที่เห็นนี่คือวิกนะครับผม
ใครโทรมาเอ่ย
โอ้ยของคุณตา
ช่างโดยหนูนานะครับผม
ตา
เหลืออีกนิดเดียวไม่ถึงแปดนาทีคุณตา
ไม่ต้องรับแล้วไม่ต้องรับ
จ้ะ
นะ
อ๋อมิยุกิชาแนล
อืมไม่ต้องรับ
อืม
เดี๋ยวก็โทรมาใหม่เนาะ
อืมเดี๋ยวเขาโทรมาใหม่
เออตอนนี้ตาไม่ว่างเนาะ
อืม
เดี๋ยวค่อยโทรมาใหม่นะคะตาไม่ว่างตาเสริมสวยอยู่นะคะตอนนี้นะคะแล้วค่อยโทรมาใหม่นะคะแปดแล้วเอากดเลยใช่ไหมตา
ไม่ว่างนะฮะ
ค่ะ
อืม
แปดแล้วนะ
จ้ะขอบคุณนะคะช่องหนูนาพาไปดูก็เช่นเดียวกันนะคะ
เออ
อ่าย่าหนิงก็แปดแล้วนะ
เดี๋ยวค่อยดูอีกทีนึงนะคะว่า
ค่ะงั้นก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะกดไลค์กดแชร์ให้ย่าหนิงด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ตาจะหล่อยังไงเนาะ อืมเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวต่ออีกทีนึงค่ะ
ไม่ต้องรับไม่ต้องรับของตาสำหรับตาไม่ต้องรับ
แล้วมันแปดนาทีแล้วกดเลยใช่ไหมตา
เดี๋ยวค่อยไปรับส่วนตัว
อืม
กด
กดกดเอาเอาคลิปใหม่เอาคลิปที่สองก็ได้
อ่าจ้ะ
เดี๋ยวตาแกไปรับส่วนตัวของแก
อืม
ต่อกดตรงไหนของตานะ
ก็
ต่อ
ก็กดหยุด stop ก็มันก็เป็น
กดตรงไหนของตานะ